สักแท้ลดราคาส่งท้ายปีสำหรับท่านที่มองหาเก้าอี้โยกนั่งสบายๆ ให้ทั้งคุณพ่อคุณแม่ Udomfurniture ขอนำเสนอเก้าอี้โยกไม้สักแท้นะคะ เป็นไม้สักแท้ทั้งตัว นั่งกระชับเต็มสะโพกที่นั่งกว้าง เอนหลังไม่มากโยกได้สบาย ถือว่าเป็นการพักผ่อนระหว่างวัน จะนั่งนานๆก็ได้ จะนั่งอ่านหนังสือดูทีวี เล่น iPad เล่นมือถือ รับรองนั่งแล้วติดใจ นั่งได้ทั้งวัน นั่งสบายๆ เหมาะสำหรับเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้คุณพ่อคุณแม่ ลองแวะมาดูที่ Udomfurniture ช่วงนี้มีโปรดีจากปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ลดพิเศษ เพียงแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ที่โชว์รูม Udomfurniture ทุกสาขา เมื่อสั่งจองวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม เท่านั้นนะคะ แล้วพบกันค่ะ